เออ
ทักทักทายแบบเปาเกมเมอร์ด้วย
ทักทายแบบเปาเกมเมอร์นะคะ เพิ่งดูหนังจบนะคะประมาณนี้ อย่าปิดกล้อง
ไปเฮ้ยนั่นเสื้อหนาวเหรอ
เออ
ดูสี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ไงกูดู
อะไร บอกซ้ำเลย
ไม่ใช่แม่เรามา
สีเขียวมันสวย
เออจะสีเขียว
มาครับวันนี้เราผม
เปาเกมเมอร์ครับ
อ่าอยู่กับเปาเกมเมอร์โอ๊ย มหาลัยเที่ยงคืนนกไว้ฟิล์ม
รายการ
นี่ไงมาเรื่องคืน
มหาลัยเที่ยงคืน
มาอะไร
มหาลัย
มันนั่งทำด้วย
มหาลัยเที่ยงคืน
มา
โอ้
เดินช้อปปิ้งแป๊บ
แม่แม่จะเป็นอะไรบนเขียว
<laughs>
ไปดูว่า
มีการของแม่
เราไม่ชอบอ่ะ
เบอร์ ตึงตึงตื่น
เขาไปไหนเนี่ย
ไม่รู้สิ ฟังจะสั่ง
เอ็มซี
เอ็มสี่ไม่คิง
มีแต่เสื้อผ้าเป็นอะไรนี่
เบอร์ ก็เสื้อฟ้าเลย เสื้อฟ้า เสื้อ
ไม่มีแก้มอยู่
เกี่ยวอะไร
แก้มแก้ม
อ๋อเก
ไอ้เป้าของเป้าไม่ซื้อนะ
ไม่ มีไม่รู้มีเยอะ มีเต็มบ้าน
ไปซื้อให้ก่อน
ก็ไม่
มา มาเลย
ไม่ฟิล์มนี่ก็ติงตัง
เปาแป๊บ
มามามาเดี๋ยวเดี๋ยวมาโชว์ เดี๋ยวมาโชว์สเปคโทรศัพท์นะฮะ
เฮ้ย
นี่ Need for Speed เรามีแล้ว มันวิ่งไปไหนของมัน น้องท็อป
เซลฟี่กับเปาเกมเมอร์
ตลกละ มึงเดินไปหน่อย น้องฟิล์ม
เอาเดี๋ยวไปครับ
น้องฟิล์มลืมหลี ไป
เย้
อ๋อ
คลิปคลิป อืมตอนนี้ก็อยู่กับ ใครครับเปาเกมเมอร์
เรือทุกเรื่อง เออ เก็บไปเปิด
เยอะตรงนั้นแป๊บเดียว
เยอะ
ว่าแล้วคนเรามาก
อย่าไปเปิดของเขา
กับผม
ไปออกไป
ไม่มาเลยวันหลังนี่กินเงินถึงเรียกกี่บาทพี่พอให้แต่ว่าห้าร้อยวันนี้ ถึงไหนห้าร้อย
มาทีเดียวพิเศษเราไป
<laughs> สี่ร้อยใช้ได้คุ้มค่ามาก เอาไปไหนบอกบอกมาใหม่ดิ
เอาไปเอาทำไงวะ
ไป
เอาไปกินที่เอฟซี
ที่เรียนพิเศษหนึ่ง
แล้วก็เหลือสี่สิบเหลือ
เล่นเกม
เล่น
เล่นเกมแล้วก็หมดแล้วก็จ่ายค่าตัวหนึ่งร้อย
อ๋อ เล่นเกม เล่นเกมแล้วก็
จ่ายค่าตัวหนึ่งร้อย
เออจ่ายค่าตัวหนึ่งร้อย
แล้วก็เค เอฟ ซี กี่บาทสองร้อย
อ่าเค เอฟ ซี สองร้อยกว่า
ไม่ไม่หนึ่งร้อย
ไอ้นี่ร้อยหนึ่งของกูออกสองร้อย
ฮะเอาได้เมื่อไหร่มึง
ดูหนังดูหนัง
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย แนว
ก็เบียร์โรงเรียน
เด็กแนวเด็กแนว
ตึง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  ตึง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 
เฮ้ยพิซซ่าอยู่นี่
นักสายแล้วฮะเพิ่งเห็นเลย ไปไปกินโอ้ยฟิล์ม ถูกกว่า เค เอฟ ซี ของเราอีกแต่อันนี้มันถ้วยเล็ก ไปกินพิซซ่าค่ะ
เฮ้ยไนกี้ไปดูไนกี้
เอาดูไนกี้ ไนกี้ขี้หวาน นะครับ เพิ่งดูมหาลัยเที่ยงคืนจบไอ้เหี้ยแม่งหาชิบหาย
มึงนี่ไม่มีอะไรสักดี
นี่ไงไนกี้ ป่าป่าป่าไปสำรวจสำรวจร้านรองเท้า ไนกาลี เหมือนของไอ้นัทที่มีสีเขียวสวยเลย
ไปซื้อดาวไปซื้อสีนี่บองแบง
อ่าสีฟ้าสีชมพู ของกูของกู
หกพันเก้า
อืม
ก็สี่สิบ
นี่สีนี่สวย สวยใช้ได้ ไนกี้นะจ๊ะ
ไนกี้
น้องท็อปน้องท็อปสต็อปคิง
น้องเปาเกมเมอร์
ไปละบายบาย See you again yesterday.
ตอนนี้เรา